สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคนมื้อนี้ สังฆทานบ้านน้ำคำเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังคนลังมาค่ะ พอใดว่างก็มาเด้อค่ะพี่น้องกำลังค่ะพี่น้อง ด้านนี้โรงทานตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ทุกปีค่ะโรงทานทุกปีนะคะแผนกนี้แผนกตำมะละกอ โรงทานตำมะละกอค่ะ ทุกคน แซ่บๆฝีมือมีแต่ฝีมือได้นี่ค่ะพี่น้องตำบักหุ่งนี่ มีทุกปีค่ะโรงทานตำบักหุ่งอยู่บ้านเฮา บ้านน้ำคำค่ะเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องมื้อนี้สีสันน่ากินมากค่ะทุกคน มันต้องเทพี่นางเทบ่ได้เนาะโคกใหญ่โพด โคกใหญ่โพดมันต้องตักค่ะมันเทบ่ได้ค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ สีสันน่ากินขนาดพี่น้อง กำลังนะคะกำลังสิแจกละพี่น้อง โคกแหลกค่ะโคกแหลก พอได้มากันยังทันเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้มามาพอได้ก็ดี บ้านไก่เลื่อนเคียงก็มากันเด้อจ้าทุกคน ส้มตำแผนกส้มตำของเราน้ำดีโดค่ะ คงคอยน้ำดีโดค่ะลงทานน้ำดีโด ทำทุกปีค่ะตัวนี้ก็ ตำมะฮุงโรงทานตำมะฮุงทุกปีค่ะอยู่นี่ก็ดีบ้านน้ำคำเฮาเองค่ะพี่น้อง มีแต่พี่น้องบ้านน้ำคำเฮา พอได้อยากกินตำมะฮุงหรือตำมะกล้วยก็มีเด้อค่ะพี่น้องทางคุณตำกล้วยค่ะ สามโคกนี่ตำมะฮุงค่ะพี่น้อง
เพิ่นนี่คอมเมนต์แน่เพิ่นนี่ คอมเมนต์ในที่หลังมันจังเท่ เอออย่าบอกว่า
เดี๋ยวสิให้นางเอกให้นางเอกเว้าก่อนบาด
ถ้าพอใจนะเห็นตัวเว้าในอันนั้นน่ะ เขากดแต่ยกโป้ให้โต
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
ให้อันลงเพิ่นเฮ็ดซะก่อนเดี๋ยวจะเว้า
เอาแนะนำเว้ย
ของยายหาอัน
ของไผของมัน
เบิ่งที่พี่น้อง บักฮุงอันนี้สองเข่งเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าจะหมดกันตอนไหนกำลังกำลังยาวเด้อค่ะพี่น้องกำลังยาวตำกันตอนนี้
บ่โดนแม่ค่ะบ่โดนแม่ค่ะนี่ค่ะอันนี้อันนี้
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ที่ละกับปู
โพดกระปูค่ะกระปูหน้าบ้านเฮาเองค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งในโคกโคกบักใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เอามาก่อนนี่
เอาบักนาวไปให้ลูก้พี่
โอ ยนะพี่น้องเบิ่งใน โอ้ในบักกินน้ำเด้อค่ะพี่น้องในกระถิน
โบตายก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อแม่ค่ะตัวนี้หันเยอะ อันค่อยเฮ็ดเยอะก็ต้อง
บ่ทันได้แล้ว
แล้วบ่ได้นะคะเฮ็ด
แล้วว่าครบอีกวะ
แล้วบ่ได้มันต้องแล้ว อันเอายำยำนะแบบจัดๆนะนะเอาแบบยำยำมานะ
บ่ขึ้นหลายก็หลาย อันบ่มี
เอาแบบยำยำอย่าเฮ็ดเยิบเยิบมันบ่แม่นแนวเฮ็ดเยิบเยิบเด้อเอ้ยมันต้องเฮ็ดแบบยำยำมานะอันนั้นเห็นบอกเขาเฮ็ดแบบยำยำ
ยำยำมันเป็นบางอย่าง
บ่ อันนี้ก็เตียนแล้วเด้นี่เขายำยำ อันนี้เตียนกันน่ะนะ
เฮ้ยพี่น้อง เพิ่งทาเตา โอเคค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ก็โกยโพด.